MadamMay ถ้าจะอยู่สวิตเนี่ยมั้งเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์หรือเปล่า ยินดีด้วยนะครับ ถูกต้องนะครับคุณเมย์ ทำซ้ำค่ะ ถูกต้องครับ นะ การที่สูดหายใจเข้าไปลึกๆและกลั้นนานๆนั้นน่ะ เพื่อต้องการให้ระบบ เมตาบอลิซึมในร่างกายมันเผาผลาญเผาไหม้ หรือง่ายๆคือ กระบวนการของ chemical ในร่างกายมันทำงาน การเผาไหม้สันดาปก็คือ chemical นะอย่าลืมนะครับ ไอ้ที่กลั้นนานๆก็เพื่อต้องการให้มัน burn ให้มันเต็มร้อยห้าสิบประมาณนั้นนะครับ เมื่อเวลาไม่ไหวแล้วก็ออกมาหายใจเป็นปกติถูกต้องครับ แล้วก็ทำซ้ำๆกันเช้ากลางวันเย็นอย่างนี้เป็นต้น โอเคไหม โดยเฉพาะยิ่งตื่นเช้าขึ้นมาต้องนอนตื่นนอนเนี่ยทำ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 และทำสามครั้งสี่ครั้งว่าไป แล้วจะมีพละกำลังงานเนี่ย ใช้งานได้ทั้งวันเลยครับผม ส่วนกินอาหารหวานคาวไปก็ตามปกติ <laughs> นะนะไม่มีอะไรวิวิสมาหรามากไปกว่านี้ นี่คือพลังงานจะทำงานมันเองนะครับนะขอให้ทำไปตามรูปแบบที่คุณเข้าใจดีแล้วล่ะครับนะคุณ MadamMay เอาฟังเสียงอีกชั้นหนึ่งส่วนเสียงเป็นตัวประกอบก็ได้หรือเป็นตัวนำก็ได้นะครับ จะให้ดีไปตามท่า supercharge หรือ reset ร่างกายเนี่ยเยี่ยมทั้งหมดโอเคครับจบข่าวครับ